ริโอ เฟอร์ดินานด์ ตำนานกองหลังปีศาจแดง ออกโรงยกย่องโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ปีกจอมถล่มประตูของลิเวอร์พูล ว่าก้าวข้ามระดับซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของโลกอย่างลิโอเนล เมสซี่ได้แล้วณปัจจุบัน นับตั้งแต่ซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของโลกย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง ชื่อของเขาก็แทบจะถูกลืมเลือนไปจากประเด็นสนทนาของคอลูกหนังทั้งโลก แน่นอนว่าคุณภาพฝีเท้า หรือทักษะลีลาการเล่นอันสุดมหัศจรรย์ของเมสซี่ มันก็ยังคงเจ๋งแบบเดิมนั่นแหละ แต่ด้วยจำนวนประตูและแอสซิสต์รวมถึงความสำคัญที่มีต่อทีม มันไม่ได้โดดเด่นเหมือนเดิมอีกแล้ว ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดามากที่ผู้คนจะเลิกสนใจ ขณะเดียวกันโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กลับระเบิดฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง จนกลายเป็นนักฟุตบอลที่สุดยอดของศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อน แถมลากยาวต่อเนื่องมาตลอดทั้งปี 2021 และเชื่อว่าคงไม่มีใครได้รับความสนใจไปมากกว่าเขาอีกพักใหญ่เลย เอาแค่ตัวเลขสถิติมาคุยกันอย่างเดียวก็ชัดแล้ว เพราะตลอดทั้งปี 2021 ไม่มีกองหน้าคนไหนยิงประตูได้มากเท่าซาลาห์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แถมยังมีส่วนร่วมกับการทำประตูอีกมากมาย จนทิ้งห่างผู้เล่นที่ตามอยู่อันดับ 2 ไกลหลายช่วงตัวเลยทีเดียว นอกจากนั้นโมซาลาห์ยังทำลายสถิติต่างๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งในฐานะผู้เล่นของลิเวอร์พูลและพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งมาตรฐานระดับนี้ก็มากพอที่จะทำให้เขากลายเป็นตำนานได้สบายๆแล้วล่ะ คีเลียน เอ็มบัปเป้ อาจเซ็นสัญญาใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังมีรายงานว่า PSG ยื่นข้อเสนอสุดงามเป็นสัญญา 2 ปีมูลค่ารวม 80 ล้านยูโร เตเลฟุตสื่อเมืองน้ำหอมรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของคีเลียน เอ็มบัปเป้ ว่ากำลังเจรจาเรื่องการทำข้อตกลงใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมง และมีโอกาสเซ็นสัญญาใหม่อีก 2 ปีมูลค่า 80 ล้านยูโรกับ PSG เอ็มบัปเป้อยู่ภายใต้สัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงจนถึงซัมเมอร์นี้เท่านั้น นักรุกวัย 23 ปีตกเป็นข่าวกำลังพิจารณาย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัว ขณะเดียวกัน PSG ก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อโน้มน้าวให้เจ้าตัวทำข้อตกลงใหม่กับสโมสรเช่นกัน ตามรายงานระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมยื่นข้อเสนอสุดพิเศษ 2 ปี มีค่าจ้างสูงถึงซีซั่นละ 40 ล้านยูโร ซึ่งมากกว่า 2 สตาร์ดังอย่างลิโอเนล เมสซี่ และเนย์มาร์ เพื่อโน้มน้าวให้กองหน้ารายนี้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าว ส่วนเรอัลมาดริดเคยยื่นข้อเสนอเป็นสัญญา 6 ปี รับค่าจ้างซีซั่นละ 21 ล้านยูโร พร้อมโบนัสเซ็นสัญญาอีก 40 ล้านยูโร ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเอ็มบัปเป้ว่าจะเลือกระยะสั้นกับ PSG หรือตอบรับระยะยาวจากราชันชุดขาว ฮาแลนด์เตรียมประกาศอนาคตของตัวเอง เหตุบอร์ดบริหารดอร์ทมุนด์กดดันอย่างหนัก เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มแรงของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวยืนยันว่าเขาจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองในไม่ช้านี้ หลังจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กดดันเขาในเรื่องนี้ ฮาแลนด์วัย 21 ปี มีโอกาสย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เมื่อเขามีค่าฉีกสัญญาราคา 75 ล้านยูโร ซึ่งจะสามารถใช้งานได้เมื่อจบฤดูกาลนี้เป็นต้นไป และเขายังคงทำผลงานโดดเด่นให้กับดอร์ทมุนด์ต่อเนื่อง โดยเขาได้รับการคาดหมายว่าในตลาดซื้อขายเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ เขาจะเป็นนักเตะที่มีข่าวมากที่สุดในตลาดซื้อขาย ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ผมได้เลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะผมเคารพในโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แต่ตอนนี้สโมสรเริ่มจะกดดันผมให้ผมตัดสินใจ แต่สิ่งที่ผมต้องการทำคือการลงเล่นฟุตบอล ตรงกันข้าม พวกเขาอยากให้ผมตัดสินใจในตอนนี้เกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง และนั่นจะทำให้ผมต้องตัดสินใจในเรื่องนี้อีกไม่ช้า พวกเขากดดันผมและผมยอมรับในเรื่องนี้ ดังนั้นเมื่อต้องการให้เป็นแบบนั้น มันก็จะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น ผมพูดแต่แรกแล้วว่าผมสนใจแค่การลงเล่นฟุตบอล อยากมีสมาธิกับเกม เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุด เมื่อไม่มีอะไรมารบกวนจิตใจ การตัดสินใจของผมก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้า แต่จะไม่ใช่ตอนนี้ เพราะเราอยู่ในช่วงที่ยากลำบากระหว่างฤดูกาลที่มีเกมให้ลงเล่นหลายเกม ผมจะไม่ตัดสินใจอะไรในตอนนี้ ก่อนหน้านั้น ฮันโยอาคิม บาสเก้ CEO ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ออกมายืนยันว่า มีหลายสโมสรสนใจในตัวฮาแลนด์ เขาจะไม่ย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ดอร์ทมุนด์ยังคงอยู่ในการแข่งขันถึง 3 รายการ และเราต้องการจบทุกรายการแข่งขันด้วยการที่ทีมดีที่สุดของเรา แน่นอนมันยากในการเก็บตัวเขาไว้กับทีมต่อไป แต่ก็ต้องพยายามทำให้มันมากที่สุด ดีที่สุด เขาจะไม่ย้ายในตลาดรอบเดือนมกราคม แต่ในหน้าร้อนมันก็ยากในการเก็บตัวเขาไว้กับทีม และเขาก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ของเราด้วยว่า เราไม่อาจรอให้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมได้ กับการรับทราบการตัดสินใจของเขา ฮาแลนด์ลงสนามให้กับดอร์ทมุนด์ 77 เกม ทำไปถึง 78 ประตูในทุกรายการ